องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการโรงแรม ผู้ชนและนักท่องเที่ยว เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทะเล และเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวชาวถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ดำเนินการ สิบ จุด สำหรับการจัดกิจกรรมฟอกทรายชายหาดคืนสู่ทะเลเมืองเพชรทำร่วมกันในครอบครัว รวมทั้งการออกกำลังกาย อีก
แขกผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชน และที่สำคัญที่สุดผู้ร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมมาทุกทุกท่าน กิจกรรมวันนี้ค่ะดิฉันคิดว่าจะเป็นวันหนึ่งแต่ว่านี่คืออะไร ก็เลยสอบถามเขาบอกว่านี่คือการฟอกทราย พอได้ยินคำว่า
ปานเมืองชะอำนะคะ จะมีถุงดำนะคะ เอาไว้ให้นะคะ
วันนี้นะคะก็เป็นการ kick off กิจกรรม ฟอกทรายชายหาดคืนสู่ทะเลเมืองเพชรนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราอยากจะชาวเพชรบุรีนะคะ อยากจะคืนความสดใสให้กับชายหาดนะคะ โดยมีการมาทำเอาตะแกรงร่อนทรายเพื่อเอาขยะออก แล้วเอาเศษหอยเศษอะไรออก เพื่อให้ทรายของเรามีความละเอียดแล้วก็สวยงาม การทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เราทำทั้งจังหวัดนะคะ ตั้งตั้งแต่หาดเจ้าสำราญแล้วก็มาที่ชะอำนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องค่ะ พี่น้องผู้ประกอบการนักท่องเที่ยว ประกอบการเตียงผ้าใบ หรือทุกคนที่อยู่ในชะอำหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาร่วมกิจกรรมเรากับเราได้ค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกามาช่วยกันคืนความสดใสสู่ทะเลค่ะ